สวัสดีพี่น้องครับท่านผู้ชม เป็นได
นี่เลยนะครับ
ฮะ มาแต่
ก็ดีขายเลยเดียว
ฮะ
ก็เลยขาย
นี่ก็ว่าคือกันบ่ มีเล่มบ่ครับ
มีเบิดครับ
อืม
แต่ว่า แกเขาบอกว่าไอ้ตอนน้ำมาใหม่เขาเขาจอดไอ้เขาแจ้งจอดไว้นะ
อ๋อ
ท่านนี่แจ้งจอดผมผมมาผมก็บ่ได้ เปลี่ยนมาซื้อผมนี่แหละ
เออ
บ่ได้เปลี่ยนชื่อผมเลย
อืม คันนี้เพลาเดียวสองเพลาครับเสี่ย อืม เอามาดูครับคันนี้ จะขายครับจะขาย ยังเหมือนเดิมอยู่ไหม เช็คสภาพก่อน โอ้โห อันนี้ท่อนี่เขาเฮ็ดใส่ใหม่ติล่ะ
ครับ
ท่อเทอร์โบมัน
อันอันเก่ามันแตกดู
ฮะ
ใส่ท่อยางอันเก่ามันแตกดู
เนี่ย
ครับก็เลยเฮ็ดอันนี้ใส่เลยบ่แตกจัก
เออ ใส่แบบนี้เด้ โอ้โห ขี้ตม โซ่ก็ยังสวยดีครับ ใบแท็กก็ยัง เหลือหนาอยู่ครับ ปั๊มยังโอเคครับ ติดร่องได้เลยแม่นบ่เนี่ย อืม
บอกเลยเดี๋ยวเลย
ฮะ
ว่าก็ไปติดตัว ผมมากครับ
เดี๋ยวให้เจ๊แว่นถ่ายให้
วางไว้ตรงนี้ก่อน
ลองรถครับ ก่อนจะลองรถต้องดูน้ำก่อน
<laughs> งุบขี้โพไว้นะ บังขี้โพไว้หน่อย
นะ
งุบขี้โพไว้แน่ เจ้าใส่เสียลูกมาติ <laughs> มาลองรถค่ะ กระจกก็ กระจกแตก โอ้ หืม
เอาดับเครื่องแล้วครับ
นี่ มันเลื่อนแล้ว อันนี้เลย มันซุ่มคือกัน คือยังไงมั่ง
กระจกมันซื้อมาเปลี่ยนทีหนึ่งแล้วมาครับ
เปลี่ยนแล้วนะบัดนี้ เขาไปมั่งกอไผ่มันดีดใส่กัน
อืม อืม
ก็เลยไปอย่างนี้เลย
เท่าไรครับ กระจกมันเท่าไร
แปดร้อย
ฮะ
แปดร้อยครับ
อยู่ศูนย์มันเล่นปะ
บ่อยู่บนผืนเนี่ยเขาตัดให้
โอ้เขาตัดให้
ครับ มันบ่แม่นของแท้หรอกกระจก
อืม เจ้าของจะขายครับ Caterpillar E สองร้อย บี นะครับ อืม เจ๊แว่นลองขับดูแล้วครับ
ขายอย่าง
<laughs> เจ๊แว่น เจ๊แว่นอยากได้ครับ
เอาอีกแล้ว
เอาวะ <laughs>
ออกเดือนละขั้นเลยบ่รถ
เจ๊แว่นอยากได้ครับคันนี้
เอาทุกเดือนเลย
เอาเป็นเอาไปเป็นอ้ายสดใสพะนะ เจ๊แว่นว่า น้องใหม่ครับว่าที่น้องใหม่ซุปเปอร์ยาวครับ เออ ลงไปแล้วถ้าว่ามีผู้ซื้อ ซุปเปอร์ยาวสิได้เอาไปไว้บ้านครับคันนี้ นะครับ เป็นคันที่ผมเคยขายมานะครับให้เสี่ย ให้เสี่ยนะครับผมให้ ซื้อไว้ยังก่อนเสี่ย เสี่ยซื้อไว้ยังก่อน
ไม่ใช่ครับ
ให้เสี่ยชัยครับผม มื้อนี้ก็เลยว่าเสี่ยแล้วว่า อยากเอาออกว่าซั่นครับ บ่มีงานบ่นะ ลูกน้องก็หนีลงกรุงเทพเบิดแล้วครับ <laughs> จอดไว้ก็บ่มีประโยชน์หยังว่าซั่นบ่ได้เฮ็ดหยังว่าซั่นก็เลยอยากเอาไปไว้ที่ซุปเปอร์ยาวว่าซั่นครับ ก็เลยลงไว้ให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับ อืม ราคาไม่แรงครับรถสภาพสวยมากครับคันนี้สวยตั้งแต่วันที่ผมขายมานะครับ โซ่ยังอยู่เหมือนเดิมครับโซ่เดิมนะครับจาก เมโทจาก Caterpillar เลยนะครับผมเนี่ย sprocket ก็ยังสวยครับ นี่แน่นเต็มเลยครับ roller ไม่มีแตกครับ สวย เครื่องยังโอเคครับดี ทำงานยังโอเคครับว่องไวนะครับยัง ยังเหมือนเดิมครับทำงานเนี่ย ยังพอใช้ได้ครับ เครื่องเป็นเครื่องเดิมๆเลยนะครับเป็นเครื่องเดิมๆเลย แบตเตอรี่สองลูกครับ ครับเครื่องเดิมนะครับเครื่องมาจาก แคทเลยนะครับเนี่ย ระบบ control ยังโอเคครับก็มีซึมบ้างครับผม ตามอายุครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องว่าซึมนะครับรถเก่าก็ธรรมดาครับ รถเก่าธรรมดา สำหรับงานไป อ่า ลงบ่อครับขุดนะครับขุดอยู่ในบ่อครับผม ขุดในบ่อ รับรองว่ารุ่นนี้นี่ ปัญหาน้อยมากนะครับการทำงานนะครับ การซ่อมไม่มีจุกจิกครับระบบไฟฟ้า ไม่ต้องพูดถึงครับ อืมไม่ ไม่ได้ยุ่งยากครับผม ไม่ได้ยุ่งยาก รถที่มีความคุ้มค่าครับรุ่นนี้ อ่า ลงไปนะครับให้พี่น้องผู้สนใจครับอยากเอาไปใช้งานนะครับ มาเบิ่งกันนะครับมาเบิ่งกัน ราคาไม่แรงครับราคาที่หน้าปกนะครับราคา ราคาที่หน้าปกครับ ที่หน้าปกบูมอาร์มนี่สวยครับ ไม่มีรอยเชื่อมไม่มีรอยร้าวครับไม่มีรอยปะนะครับนี่ สวยตลอดเส้นนะครับ บุงกีก็ ใสๆครับบุงกีเหล็กของแท้จาก อเมริกาครับ <laughs> แข็งขนาดครับบุงกีนี่ รุ่นนี้ครับไม่ต้องห่วงครับพี่น้องบุงกีมันนี่ งัดเลยจะสิงัดปานใด ไม่มีแตกครับ บุงกีนี่ บุงกีก็ประมาณศูนย์จุดศูนย์จุดแปดครับ รุ่นนี้ครับ ศูนย์จุดแปด คิวครับถ้าอุ้มก็ หนึ่งคิวหนึ่งคิวครับ อืม สำหรับ ขุดสระงานชาวบ้านครับ สำหรับผมที่งานชาวบ้าน ตีป่าครับผม จัดไปเลยครับ ไม่มีผิดหวังครับรุ่นนี้ ใช้ดีใช้ทนครับ มาอยู่กับเสียแกสองปีแล้วครับอ่า มาอยู่สองปีแล้ว นี่ก็ไม่มีลูกน้องครับประสานงานต่อนะครับยังระบบยังโอเคครับผม ที่ได้ขับดูนะครับ อ่ะ ก็โทรมาที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า นะครับ หรือว่าอยู่ใต้คลิปจะมีเบอร์โทรศัพท์อยู่ครับผม โทรมาได้นะครับ คุยกันนะครับ เรื่องราคา ต่อรองกันได้นิดนึงนะครับ นิดหน่อยครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ